เหมือนสูญเสียลูกสาวไปแล้วหนึ่งคนที่มันสวนเข้าไปอะแล้วมันฉีดน้ำเข้าไปมันก็เลยรู้สึกแบบอุ้ยมิติใหม่ โอ้ my god สุดยอดมากเฮ้ย ความพุงก็จะตุยน้อยลงหน่อยนะจ๊ะโลกมันหมุนอีกครั้งอ่ะเหมือนแบบฉันสามารถออกไปโลดแล่นได้อย่างตัวเบาๆน้ำหนักฉันจะลดลงเยอะแค่ไหนจากมวลสารเมื่อกี้ที่มันเพิ่งออกไปจากร่างกายฉันก็คือน้ำหนักก่อนทำและหลังทำจ้า ลดไป
ฮัลโหลทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 25 Forever เย้เห็นวุ่นวายอย่างนี้คนเดียวนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีนัดไปทำดีท็อกซ์ที่ยันฮีกันค่ะ ก็คือปัญหาเดิมปัญหาเดียวที่เป็นก็คือเรื่องระบบขับถ่ายนะคะ ตามที่ทุกคนได้ดูใน EP ก่อนๆว่า เราก็พยายามหาสิ่งที่มาช่วยให้ระบบขับถ่ายเราแบบทำงานดีขึ้น ซึ่งตอนแรกมันก็ดีไปเรื่อยๆอะแต่มันไม่สามารถแบบจีรังยั่งยืนได้อาจจะเกิดจากแบบพฤติกรรมการแบบพวกบริโภคอาหารใดๆ คือตอนนี้เรารู้สึกว่าการกินโปรตีนจากพืชอะ มันจะช่วยให้เราขับถ่ายง่ายขึ้นใช่ปะแต่แบบพอมันกินบ่อยๆอะมันก็มีความรู้สึกแบบ ภาษาใต้เขาก็เรียกว่าเฮือนอก ก็เลยเหมือนไม่ได้กินมา แล้วพอไม่ได้กินตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าขับถ่ายไม่ดีอีกแล้ว วันนี้เราก็เลยจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันไปก่อน ก็กำลังเดินทางไปอยู่ค่ะ นี่เดินจากบ้านนะคะ ไป MRT กำลังมุ่งหน้าไป MRT สถานีบางอ้อนะคะ แล้วก็เดินไปจะถึงโรงพยาบาลยันฮีเลย ผลลัพธ์หลังจากนี้จะเป็นยังไงนี่ ก็คือที่มันป่องด้วยขนาดนี้เนี่ย เป็นเพราะว่าเพิ่งกินข้าวไปด้วยนะ เพราะว่าเขาบอกว่าให้ต้องกินข้าวไปก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1 ชั่วโมง เพราะว่าการทำเนี่ยมันอาจจะแบบหน้ามืดได้อะไรเงี้ยเขาเลยอยากให้มีอาหารเก็บไว้ในกระเพาะหน่อย นี่ก็เลยกินข้าวไปเมื่อกี้มันก็เลยป่อง และ <laughs> ที่ป่องอีกอย่างก็คือน้องนั่นเองค่ะ เกิดมาเป็นคนสวยที่ไม่ออกก็ลำบากใจเหมือนกันนะทุกคนปัญหาแบบระดับชาติจริงๆ โอเค ตอนนี้เราถึง MRT กันแล้วนะคะ เดี๋ยวจากนี้จะเป็นยังไงตามไปดูเลย
และตอนนี้เราอยู่กันที่ ถึงแล้วนะคะ ศูนย์ดีท็อกซ์ล้างลำไส้เอ่ยแล้วเขามีเครื่องตัวอย่างให้ดูด้วยนะว่าลักษณะที่เราเข้าไปมันจะเป็นยังไงนี่หน้าตาจะประมาณนี้ นี่ทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าข้างในเราเข้าไปแล้วมันจะความรู้สึกยังไงนะกำลังนั่งรอคิวอยู่นะทุกคนวันนี้รู้สึกแบบ พอมาถึงโรงพยาบาลแล้วกลายเป็นว่ารู้สึกปวดเฉยเลยทั้งที่อยู่บ้านอะไม่ปวดเราดูสภาพ เหมือนแบกลูกมาด้วยอะงงเดี๋ยวน้องเนี่ยจะต้องออกไปจากเราแล้วนะเราทำการ bye bye น้องกันหน่อยเร็ว bye bye ก็เมื่อกี้เข้าไปพบคุณหมอมาเรียบร้อยนะคะ ก็คุณหมอก็แนะนำว่าจริงๆแล้วอะระดับเราอะ3วันถ่ายครั้งอย่างเงี้ยถือว่ายังไม่หนัก คนที่หนักก็คือประมาณสักแบบ7วันขึ้นไปอะไรเงี้ยฉันก็เลยแบบโอ้ นี่ยังไม่หนักใช่ไหม แต่หมอก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วอะการที่มาล้างลำไส้อะอันนี้ก็คือ FYI ไว้เลยนะ เพราะว่าเห็นในแบบอินเทอร์เน็ตอะเขาชอบบอกว่าการที่เหมือนมาล้างลำไส้อะมันจะทำให้ลำไส้เป็นแผลอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอะมันแค่เป็นการใส่น้ำเข้าไปเพื่อที่จะให้แบบน้ำมันเข้าไปเติมลำไส้ให้เต็มแล้วลำไส้มันก็จะแบบรู้สึกว่าโอเคต้องบีบแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยให้แบบลำไส้บีบตัวได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็เป็นการปล่อยน้ำตามแรงโน้มถ่วงไม่ได้เป็นการอัดน้ำเข้าไป เพราะงั้นก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องการที่ลำไส้เป็นแผล คุณหมอก็บอกว่าคนที่อย่างเราอ่ะมีครอบครัวเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใช่ปะมีความเสี่ยงสูง เพราะงั้นเนี่ยก็ควรจะดูแลลำไส้เป็นพิเศษ อาจจะแบบ2อาทิตย์ครั้งอะไรเงี้ยมาล้างลำไส้ ก็โอเคคลายข้อสงสัยไปเราจะได้ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปว่าแบบโอเคลำไส้ฉันจะพังหรือเปล่า แต่ทำบ่อยก็ไม่ได้ดีเนาะเพราะว่าลำไส้เราจะแบบเคยชินและขี้เกียจ แล้วก็หมอบอกว่าถ้าเกิดยังไม่เคยทำแบบเราอันนี้เป็นครั้งแรกใช่ปะเขาจะฉีดแค่น้ำเกลือเข้าไปก่อนเพื่อเป็นการกระตุ้นให้ลำไส้บีบตัว ถ้าเป็นคนที่เคยทำมาแล้วแบบมากกว่าครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยก็จะใช้เป็นส่วนผสมของกาแฟถึงคิวแล้วทุกคนเดี๋ยวมาเมาต่อก็เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใช้เป็นเมล็ดกาแฟในรอบต่อไปเนี่ยก็จะช่วยให้ ตับเนี่ยขับสารพิษได้ดีขึ้นด้วย แต่ว่าถ้าเกิดทำตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะ แบบ over reaction ไปได้ นี่ถึงห้องแล้วทุกคนอ๋อห้องแบบ มีทีวีให้ดูด้วยนะคะ โอเค เปลี่ยนชุดแล้วก็ คนตอนนี้เขาให้เปลี่ยนชุดสวนทับนะ แล้วก็ น่าเกลียดนิดนึง แต่ว่า ก็ขึ้นแท่นแล้วเรียบร้อยค่ะ ก็ตอนนี้รอพยาบาลมาทำการสวนทวารครั้งแรกนะคะ ตื่นเต้นมาก จะเป็นยังไงก็ ดูหน้าเอาละกัน <laughs> เฮ้ยกระจก
ใช่ ก็นะคะวางก้นปกติอย่าขยิบนะเอาที่เราทำ ก็นะอย่าขยิบ เรียบร้อยค่ะ
อ๋อ
ถ้านี่นะคะมันจะหลังๆมันก็จะเจ็บเยอะแต่เมื่อกี้ไม่ได้เจ็บอะไรนะไม่เป็นไรค่ะถ้าคนทำได้โอเคก็จะชอบแล้วก็จะรู้สึกแบบสบายตัวถึงแม้ว่าอุจจาระจะออกมาเยอะนะแต่ลมแก๊สแล้วก็ตัวปุ๊บปั๊บมันออกเยอะอะไรเงี้ย
เจ๋งมากเลย อ๋อ
เบ่งเต็มที่เลยนะคะอยู่
ขอบคุณค่ะ โอ้ my god ยอดมาก แล้วมันมีกระจกแบบเห็นของตัวเองด้วยอ่ะทุกคน ช็อก
A few moments later.
ทุกคน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็รู้สึกว่าตอนนี้แบบโล่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นะดู after เฮ้ย เฮ้ย ความพุงก็จะตุยน้อยลงหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวยังไงฉันพาไปดูดีกว่าว่า น้ำหนักฉันจะลดลงเยอะแค่ไหนจากมวลสารเมื่อกี้ที่มันเพิ่งออกไปจากร่างกายฉัน ก็คือน้ำหนักนะคะ ก่อนทำค่ะ และหลังทำ ลดไป0.1 กิโลกรัมถ้วนค่ะทุกคนก็ถือว่าอย่างน้อยก็ ออกไปเนาะ สรุปคือที่ฉันโทษน้ำหนักมาตลอดว่ามันมาจากการที่ฉันไม่ออกเนี่ยก็อาจจะต้องคิดใหม่นิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้คือออกหมดท้องแล้วก็คือลดไปแค่นั้นเพราะงั้นเนี่ยก็ยังไงมันก็คือไขมันแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะ ก็ตอนนี้เอาจริงก็มีความรู้สึกว่าแบบ เหมือนสูญเสียลูกสาวไปแล้วหนึ่งคนก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ย ควรจะเศร้าไหมหรือควรจะดีใจดีไม่ใช่แหละ มันแบบเป็น feeling ที่โล่งมากตอนนี้รู้สึกแบบ เหมือนแบบโลกมันหมุนอีกครั้งอ่ะเหมือนแบบฉันสามารถออกไปโลดแล่นได้อย่างตัวเบาๆระหว่างทำเนี่ยรู้สึกแบบ คิดถึงความรู้สึกปวดอย่างเงี้ยมานานแล้วว่าเพราะปกติเวลาท้องผูกมันก็จะไม่ค่อยปวดใช่ปะที่มันสวนเข้าไปอ่ะแล้วมันฉีดน้ำเข้าไปมันก็เลยรู้สึกแบบอุ้ยมิติใหม่แบบฉันคิดถึงความรู้สึกนี้อะไรเงี้ยซึ่งหลังจากนี้ใช่ปะพฤติกรรมของเราก็คือเราจะต้องกินอาหารที่ย่อยง่ายๆเช่นพวกผักผลไม้เยอะๆแล้วก็ สิ่งที่เป็นเนื้อสัตว์เนื้อแดงอะไรเงี้ยก็ควรหลีกเลี่ยงไปก่อนในช่วงแรกเพราะว่าแบบมันย่อยยากใช่ปะซึ่งก็ตรงกับจริตเพราะว่า อยากที่จะกินอาหารที่แบบย่อยง่ายอยู่แล้วด้วยมาคนเดียวกลับคนเดียวได้สบายมากเลยทุกคนนี่ก็เลยแบบแนะนำนะถ้าใครที่แบบรู้สึกว่าตัวเองอยาก สักครั้งนึงเนี่ยก็ควรจะมาละกันเพราะว่านี่รู้สึก happy แล้วก็รู้สึกโล่งมากๆตอนนี้ยังไงก็ใครมีปัญหาเหมือนกันก็ทิ้งข้อความกันเข้ามาได้หรือสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะยังไงถ้ามีคำถามอะไรเดี๋ยวเราจะมาถามคุณหมอให้เพราะเดี๋ยวเราจะต้องมาหาคุณหมออีกประมาณ5 ครั้งนะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปพักแล้วเพราะว่าฉันถ่ายต่อไม่ไหวแล้วฉันรู้สึกแบบแอบมีการวิงเวียนศีรษะนิดหน่อย ด้วยเหมือนแบบมันใช้พลังงานในการเบ่งเยอะมากก็เลยขอไปพักแล้วก็ยังไงวันนี้ก็ไปละขอให้ทุกคนลูกเพจทุกคนสุขภาพแข็งแรง แค่ถ่ายคล่องนะคะบ๊ายบาย